อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้แอดมาทำเมนู ตับวัวผัดหอม รสชาติอร่อยกลมกล่อม ชวนกินสุดๆ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลย นำหอมใหญ่มาหั่นแบ่งครึ่งจากนั้นนำมาหั่นซอย นำพริกชี้ฟ้าแดงเขียวมาหั่นเฉียง นำต้นหอมมาหั่นเป็นท่อน นำตับวัวมาหั่น หั่นเป็นชิ้นให้พอดีคำ ต่อไปตั้งกระทะเปิดไฟใส่น้ำลงไปในกระทะ นำตับวัวลงไปแช่ประมาณห้านาที พอครบห้านาทีแล้วตัดขึ้นสะเด็ดน้ำ นำกระเทียมมาใส่ในครก โขลกให้พอหยาบ ตามด้วยใส่พริก โขลกทุกอย่างให้ละเอียดเข้าด้วยกัน โขลกเสร็จเรียบร้อยแล้วตัดขึ้นเอาไปพักไว้ก่อน ต่อไปตั้งกระทะเปิดไฟใส่น้ำมันลงในกระทะ พอน้ำมันเริ่มร้อนใส่พริกกับกระเทียมลงไป ผัดให้มีกลิ่นหอม พอส่งกลิ่นหอมได้ที่แล้วปรุงรสด้วยซอสหอยนางรมสองช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ ผัดคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน จากนั้นใส่หอมใหญ่ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ใส่น้ำลงไปเล็กน้อย ผัดผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ใส่พริกชี้ฟ้าแดงเขียว ผัดคลุกเคล้าเล็กน้อย ทีนี้ก็ใส่ตับลงไป ตามด้วยต้นหอม ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะ ปิดเตาจัดใส่จานได้เลยค่ะ แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับเมนู ตับวัวผัดหอม ตับนุ่มๆ รสชาติอร่อยกลมกล่อม เห็นแบบนี้แล้วทำไม่ยากใช่ไหมคะ ลองทำตามกันดูนะ